ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเมาส์มอยกับเพื่อนนิดนึงว่าแบบคือเพื่อนถามเนี่ยว่าทำไมหน้าดีขึ้นเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมาส์มอยแป๊บขอเวลาแป๊บ
Bring the beat in.
มาเรามาต่อเรื่องของเรากันดีกว่านะคะคือเมาส์มอยกันเรียบร้อยแล้วโอเคคือวันนี้มาว่าด้วยเรื่องของสิวดีกว่าสิวเป็นปัญหาที่หลายๆคนนะคะมาถามมาถามเยอะมากเหมือนกันนะพี่ทำไมพี่ไม่ค่อยเป็นสิวเลยคะพี่หน้าใสจังเลยพี่ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปใครจะอยากให้เห็นสิวถูกไหมคะ อันนี้พูดตามตรงเลยนะคะจริงๆแล้วมีปัญหาสิวเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นประจำเดือนก็จะสิวมาบอกกันอยู่บ่อยๆนะคะบอกกันอยู่ทุกคลิปว่าลูกหมูจะมีปัญหามากๆนะคะในเรื่องของสิวสิวอุดตันสิวอักเสบเป็นหมดค่ะขอให้บอกเป็นหมดเออเราเป็นสิวเราชอบสรรหาอะไรที่มันรักษาสิวเพราะว่าเราแก้ไม่ได้ถูกปะคือยังไงแม่งก็ขึ้นต้นเหตุมันเลยหนึ่งเราต้องล้างหน้าให้สะอาดทีนี้เรามาหาตัวช่วยอะไรที่เราจะที่จะทำให้เราล้างหน้าได้ล้ำลึกและสะอาดคนเป็นสิวส่วนมากก็จะให้หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีฟองนะคะโฟมล้างหน้าเวลาใช้แล้วรู้สึกเหมือนเวลาล้างแล้วรู้สึกหน้าไม่เกลี้ยงแต่เวลาเราใช้สบู่ล้างหน้าเรารู้สึกว่าโอ้ยหน้าเกลี้ยงมากเลยเอียดเอียดมากอะไรอย่างนี้เออแต่ว่าสบู่ส่วนมากมีฟองไม่เหมาะกับคนเป็นสิวไม่ค่อยเจอนะที่ไม่มีฟองเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไปพบมาแล้วนะคะ ขนาดแบบว่าดีใจมากว่าสบู่อ่ะแบบไม่มีฟองด้วยตอบโจทย์เรามากแทน สบู่พีระมิดคุ้นไหมสบู่พีระมิดนะคะเป็นสบู่ของ พี่เซย่านั่นเองนะคะพี่เซย่าหน้าใสมากนะคะเพราะพี่เซย่าใช้สบู่อันนี้นะคะเราก็ไปสืบเสาะมานะคะ signature ของสบู่พีระมิดคืออะไรคือนี่เลยจะมีแผ่นทองคำเป็นแผ่นทองคำแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอยู่ในนี้ด้วยเราจะสวยและรวยมากนะคะ <laughs> ใช้สบู่อะไรวะมีทองด้วยนะคะช่วงนี้ทองขึ้นหรือทองลงก็ไม่รู้รู้แต่ว่ากูมีสบู่ที่เป็นทอง ไร้สาระมากไร้สาระมาก
ไร้สาระมาก
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ สบู่อันนี้นะคะนอกจากจะมีทองคำแล้วชอบมากคือใช้แล้วสิวยุบ สิวแห้งสิวยุบนอกจากจะใช้แล้วสิวยุบเนี่ยยังใช้แล้วรอยสิวจางด้วยประสบการณ์ตรงค่ะไม่ใช่จางแบบทันทีทันใดนะคะคือเราก็ฟอกไปเรื่อยๆแหละแต่เราสังเกตว่ามันจางเร็วกว่ากว่าตอนที่เราเคยใช้แบบครีมทารอยสิวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกรู้สึกเองอันนี้รู้สึกเองนะคะก็เลยเหมือนแบบว่ามาบอกต่อว่าคือมีแล้วนะเกิดขึ้นแล้วสบู่ที่ไม่มีฟองหรือมันมีฟองน้อยอะน้อยกว่าสบู่ทั่วไปซึ่งอ่อนโยนและเหมาะกับคนเป็นสิวมากๆนะคะเห็นเขาว่าว่าเอ่อมี ขายเป็นเซตด้วยนะคือไม่ได้มีแค่สบู่อย่างเดียวนะคะมีเป็นเซตด้วยลูกหนูคิดว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นเซตเนี่ย น่าจะเห็นผลได้ดีได้ดีกว่าและได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นลองเอ่อให้เพื่อนๆไปดูตามเพจเอ่อในเพจเขาแล้วกันนะคะว่าเขามีอะไรอย่างอื่นที่จะแบบมาหนุนแบบเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวสบู่ที่เราใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นประมาณนั้นประมาณนั้นก็เดี๋ยวยังไงให้ ข้อมูลแบบลิงก์ไปเพจเขานู่นนี่นั่นนะคะ ลองไปดูกันละกัน คือมาเล่าให้ฟังว่าสบู่อะไรเอ่ยไม่มีฟอง <laughs> ใช้แล้วสิวแห้งรอยสิวจางด้วยนะคะโอเค มาบอกประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ บาย